มาแล้วครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในกับเกม Pet Simulator อีกแล้ว มาอยู่กันในตลาดอีกแล้วนะครับ ก็โอเค <laughs> ก็เอ่อเดี๋ยวนี้อาจจะอยู่ในตลาดบ่อยหน่อยนะ ก็คือ อืม นั่นแหละ นะเขามีเหตุการณ์บางอย่างมาอีกแล้วครับ ก็ คน คนเดิมเลยครับ คนเดิมผสมคนใหม่นะ ก็เป็นพี่คนนี้เลยครับเนี่ยๆพี่ทูทูไททูนะครับ เออนะพี่คนนี้เลยที่ยืนข้างๆผมเนี่ย พี่คนนี้เลยนะ เนี่ยดูดินะครับ ดูนะดูนะทุกคนคอยดูนะอ่าหรืออันเนี้ยตรงตรงนี้พี่วารานส่งเป็นลิ cat มา ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่พอเลื่อนลงไปเรื่อยๆครับนี่ โอ พี เอส นี่คนนี้คนใหม่นะ ลงไปอีกนะครับอ่าอันเนี้ยเริ่มมาแล้วครับอันเนี้ยคือส่งส่งเพชรมา หนึ่งจุดห้า บี เออมาฮิวมีนะครับ เออโอเคนะมามาลองเลื่อนอันเนี้ยแหละ <laughs> โอ้เราเคยเห็นแล้วไม่เซอร์ไพรส์เลย ดู is very cool ยี่สิบ บี ให้ผมไปซื้อฮิวใช่ไหมวันเนี้ยเออ อันเนี้ยคือทูทูไททูที่มีเพชรเท่าไหร่ขอส่องเพชรหน่อยนะ โอเคนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะมา <laughs> ลันรับกันเลยนะครับ ไม่ใช่พี่ทูทูไทคนเดียวนะ เออยี่สิบ บี โหมันเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่พี่ทูทูไทคนเดียวนะครับ ยังมีพี่แอนเออพี่แอนพี่แอนนี่ก็รวยไม่เบาเลยนะครับ รวยไม่เบาเลย คนอื่นก็ไม่ใช่เล่นนะคนอื่นนี่คือส่งมาส่งมาหลักร้อย เอ็ม กันเลยนะครับ ก็คือเยอะมากเลยนะครับ เออ คีย์บอร์ด cat ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ เออ พร้อมกับเพชรสิบ บี คนนี้ก็ของจริงครับ ของจริงเหมือนกัน ไม่ต้องห่วง ดูสิ <laughs> โอ้โหมีเพชร สี่สิบ บี ภายในพริบตา พร้อมกับส่งตัว Exclusive มาอีกนะครับ อ่า Exclusive อยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมใช่ไหม นี่ไงคีย์บอร์ด cat มาครับ มาล็อกเลย ล็อกเหมือนเดิมครับ ล็อกเหมือนเดิม ตัว Exclusive ครับ เออ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็เป็นพี่ทุตุไทยก็ คือมาอยู่ข้างผมเลยตอนเนี้ย เราก็จะไปหาฮิวกันก่อนนะครับว่าเราจะซื้อฮิวอะไรนะ คือตอนนี้คือผมเห็นเห็นคน คนใช้อวตารเนี่ย <laughs> อวตารอะไรเนี่ยโกโก้ใช่ไหมเนี่ยดูดิ เป็นเนี่ยเป็นตัวโกโก้เลยคนนี้ครับ อืมเนี่ยอวตารเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ ดูดู <laughs> ล่ะดูดิโกโก้ คนใช้โกโก้เต็มไปหมดเลย ขอฮิวเพิ่มได้ไหม มีฮิวบ่อฮิวบ่อคือมาแบบไม่หยุดไม่ลั้งเลย ไม่หยุดไม่ลั้ง เออ ไม่หยุดไม่ลั้งเลยนะครับ เออ ผม ผมไม่ลั้งนะ ผมไม่ลั้งนะ ไม่หยุดไม่ลั้ง <laughs> ไม่หยุดไม่ลั้งครับ ไม่หยุดไม่ลั้ง เฮ้ย สุดๆครับคนนี้ สุดจริง อันนี้เป็นร้านของพี่ทูทูไทย อ๋อ พี่ทูทูไทย นะ ขายฮิวอีสเตอร์โดมิอัสแบบ golden น่ะ แต่ผมมีแล้วอ่ะ โอ้ เสียดาย น่าเสียดายเลย แต่เพชรผมก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ <laughs> เออ เพชรผมก็ไม่พออยู่ดี ขายอยู่ในราคาประมูลด้วย เออ แต่ผมไม่ค่อยชอบฮิว golden หรือ อืม rainbow สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเห็นลายแบบไม่ดีอ่ะ คือแบบมันไม่สวยอ่ะ คือมันไม่สวย เพื่อนขายรายการไหนเห็นแวบๆเมื่อกี้ขายหนึ่ง gem ใช่ไหม เห็นว่าแวบๆนะเพื่อนขายอะไรอ่ะ เออโออยู่ไหนเอ่ยฮิวมีแค่หนึ่งตัวสองตัว มีแค่สองตัว <laughs> มีแค่สองตัวอยู่ในตลาดนี้เองเหรอ เฮ้ย มีใครให้ trade ไหม ฮิอีโว ฮิอีโวเฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้ คนนี้ คนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ ขอ trade หน่อยบอ ได้บอกไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มามีฮิวอะไรบ้าง ขอดูหน่อย มีฮิวอะไรบ้างน่าซื้อ เฮ้ยพี่ อยู่นิ่งๆหน่อย <laughs> อยู่นิ่งๆได้บอไอ้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ครับไอ้พี่ครับ อยู่นิ่งๆหน่อย อยู่อยู่นิ่ง เอ่อ ขอขอขอดูหน้าตาฮิวหน่อย ว่าขอจะเอาฮิวอะไร มีฮิวอะไรสวยๆบ้าง พี่ <laughs> โอ้โหไปนู่นแล้วไม่สนแล้ว เอาพี่ เอาออกแน่เลยอย่างเงี้ย เรื่องทรงน่าจะออกอ่ะไปแล้ว bye bye ผมเจอคนมีฮิวเยอะทีไรบอกเลย หายไปทุกที หายทุกที หายทุกทีเลย นะหายทุกทีเลย นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ยังหาไม่ได้สักทีเนี่ยฮิวเนี่ยตอนเนี้ยฮิวมันหายากมากเลยนะเนี่ย คือ มันมันหาขายยากมากเลยอ่ะ เออผมหรือว่าผมต้องเปิด trade ผมต้องเปิด trade แล้วอันนี้ผมต้องเปิด trade แล้ว อ่าเปิด trade ดูซิมีใครส่งอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยสามสิบเก้ามาเพิ่มแฮะ พี่ตุตุไทยอีกแล้วเออเฮือโอ้ยพี่คาพี่คาคนนี้ก็ไม่เบาส่งเพชรมาเยอะมากเลยนะพี่คาเนี่ย คาพี่คาเพชรมาจากไหนน่ะเยอะมากเออต้องถามพี่ทูทูไทยก่อน <laughs> พี่เอาเพชรมาเยอะมากเฮ้ยนี่ไงพี่คาก็ว่า นี่พี่คาพี่คาเนี่ยยืนตรงนี้พี่คานะครับมา Open Please โอ้พี่คาพี่คาส่งมาอีกแล้ว อืมโอ้โหส่งมาเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้โหหนึ่งบีหนึ่งบีพี่แอนพี่แอนก็โอ้โห พี่แอนพี่แอน <laughs> หนึ่งจุดห้าอ๋ออันนี้โอ้ให้ใครส่งมาอะไรอีกอะ พี่คาเฮ้ยพี่คาพี่คาไม่เบาเลยดิเราอะ พี่คา พี่คาครับพี่คามีเพชรเท่าไหร่อยากรู้ พี่คามีเพชรเจ็ดจุดห้าบีเลยเหรอเฮ้ยสายเปย์พี่คา คือทุกคนโอ้โห พี่นี่สายเปย์เลยนะเนี่ย พี่ตูตูไทยทูนะครับมาส่งมาเลยเราก็จะมาเปิดครับ สายเปย์สายเปย์หมดเลยนะสายเปย์หมดเลย Open Please นะจัดไปครับ มาพี่คาพี่คาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วพี่ทูทูไทยอยู่ตรงไหนมีใคร trade มาเอ่ยจะ trade อะไรเอ่ย trade เป็นดูเดิลดูฟินเหรอเอาเอาอะไรล่ะเอา trade อะไร ฟรีเหรอ ฟรีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฟรี เฮ้ย อ่า คนนี้ อ่า ฟรี เฮ้ย thank you หลายๆเลยเนี่ย thank you มาก อ้าว ฟรี <laughs> ทำไมอันนี้ตัว อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ มันเป็น secret เหรอ secret อ๋อ นะ มาครับ เราจะมาเปิดไข่ดูนะครับ พี่ พี่ พี่ทูทูไทยทูอยู่ไหน พี่ทูทูไทยทู ผมต้องหาพี่ทูทูไทยทูก่อน เปิดหน้าเขานะครับ จะได้เป็นแบบให้พี่เขาเห็น อยู่ไหนพี่ทูทูไทยทูนี่ไงเจอแล้ว มาแล้วเปิด เปิด อ่า พี่ทูไทยทูรอแป๊บนะ เดี๋ยวเปิดก่อน มา เปิดแล้ว โอ้โห อยู่หน้าร้านเขาเลย อยู่หน้าร้านเขาเลย โอ้โห <laughs> อีเวนต์ what the hell ตัวอีเวนต์ โอ้ พี่ทูทูไทย ตัวอีเวนต์ โอ้ แบบ แบบธรรมดาด้วย โอ้โห เสียใจ เสียใจ อันเนี้ยเสียใจเลย เสียใจมาก นะ เฮ้ย พี่ดูไทย <laughs> เออ โอ้โห สุดๆครับ สุดๆ บอกเลย นะ มาครับ หาคิ้วกันต่อ ออกนอกเรื่องมาเยอะแล้ว หาคิ้วกันต่อ หาคิ้วกันต่อ เออ คิ้ว เนี่ยผม อะไรเหรอ พี่คา มีอะไรเหรอครับ พี่คา พี่คา ไปนะครับ พี่คา ตอนนี้คือเดินมาลุมผมเต็มเลยนะเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีคิ้วสิ มันมี <laughs> มันมีแค่นี้เหรอ หิว อยากได้หิวอีก เตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแล้ว อยู่ไหน หิวขอหิว หิว <laughs> ไม่มีหิวขายเลย อันนี้ขายเป็นอะไรอ่ะ ดูเดิลไลโน นะ ตรงนี้ เฮ้ย ไม่มีหิวขาย พี่ ขอหิวหน่อยได้บ่อ้าย ไม่มีเลยเหรอ พี่ อ่า มัน โอ้โห ไม่มีหิวเลยอ่ะ ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟหรือเปล่า เออ ผมว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแน่เลย นะ มาครับ เปลี่ยนเซิร์ฟก่อน ขอเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน ไม่รู้จะเปลี่ยนได้ผลหรือเปล่าอันเนี้ย ผมว่าน่าจะได้มั้ง เปลี่ยน เปลี่ยนเซิร์ฟ อืม <laughs> เฮ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟ มันเปลี่ยนได้หรือเปล่า ถ้าพอมีคนที่เปลี่ยนเพื่อนอยู่ใน Trading Plaza เนี่ย คือถ้าเราเข้าไปเราก็จะไปอยู่เซิร์ฟของเพื่อนนะครับ ซึ่งเราเลือกไม่ได้ด้วยนะ เออ อยากให้แก้ตรงนี้นะครับ อ่า เฟสตาแมสมาพอดีด้วย แต่ผมไม่ได้เปิดไง พี่วาราน พี่วาราน สวัสดีครับ พี่วาราน มาครับ ผมขอลอง ขอลองกลับไปใหม่ คือ คือลอง ลองไป Trading Plaza ใหม่ ขอ ขออย่าเซิร์ฟเดิม <laughs> มันมีฮิวน้อยเซิร์ฟเดิม ขอนะ ขอนะ อันนี้ขอนะ ดูหน่อยสิ เซิร์ฟเดิมหรือเปล่า เซิร์ฟเดิมหรือเปล่า ดู ดูจากชื่อ ดูจากชื่อ ชื่อ เผื่อมีชื่อที่ผมจำได้ ไม่น่ามีนะ เซิร์ฟเดิมหรือเปล่า ชื่อมันเยอะมากเลย เออ เซิร์ฟเดิมหรือเปล่า เฮ้ย เซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟเลิฟ เซิร์ฟใหม่ โอ้ เซิร์ฟใหม่ <laughs> เซิร์ฟใหม่ อุ้ย อันนี้ฮิว อันนี้เป็นฮิวกิ้งกือ เฮ้ย ไม่ใช่กิ้งกือ มันเรียกว่ากิ้งก่า เออ กิ้งก่า กิ้งกือ จะบ้าหรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้ สามสิบหก บี เหรอ น่าสนใจนะ อันเนี้ย ตัวนี้น่าสนใจนะ คิวมาร์ชเมลโล่ แองโกนี่เนี่ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ เฮ้ย ขายไปแล้ว มันขายไปแล้ว <laughs> ขายไปต่อหน้าต่อตาเลย ร้านนี้มีฮิวอะไรบ้าง เจลลี่เพนกวิน แบบโกลเด้น อืม ผมซื้อไม่ได้อะ ไม่มีเงินพอ เดี๋ยว ขอฮิวถูกๆได้บ่ ได้ไหม นี่ขายเป็นตัวอะไร Purple Marshmallow อ่า ขอแบบไม่โกลเด้นได้ไหมพี่ ใครอยาก trade ฮิว เฮ้ย พี่คนนี้มีฮิวเยอะอยู่นะ มีฮิวเยอะอยู่นะ คนเนี้ย ก็ร้าน เฮ้ย ขอเป็นคัพเค้กได้ไหม ขอคัพเค้กได้บ่ ใครอ่ะ ใครน่าจะเป็นคนนี้นะ อ่า จี แอล ไอ โอเค พี่ จี แอล ไอ ต้อง trade ต้อง trade เฮ้ย เขา disable disable เดี๋ยวผมขอคัพเค้กได้ไหม คัพเค้ก เขาไม่ขายฮิวคัพเค้กอะ ผมอยากได้ฮิวคัพเค้ก ได้ไหม <laughs> มีฮิวคัพเค้กไหม ขอฮิวคัพเค้กหน่อย อูแฮปฮิวคัพเค้ก ขอหน่อยได้ไหม อยากได้เนี่ยมันสวยอะ มันน่ารักดี ฮิวคัพเค้ก หรือว่าเจลลี่เพนกวินก็ได้ แต่มัน ราคามันก็เท่าๆกัน แต่แต่แต่ทำไมปากมันแปลกๆ ทำไม ทำไมปากเจลลี่เพนกวินมัน เอ่อ เป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยว มันก็ อะไร อะไรอ่ะ ใครมายืนอยู่ด้านในหรือเปล่า อ๋อ มี มีคนอยู่ อยู่ด้านในก็ว่า ทำไม ทำไมปากมันแปลกๆ อะไรเอ่ย มีคนจะ trade ฮิวเหรอ อะไรเอ่ย มีอะไร มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ไฮ อ้าว ไฮ อ้าว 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 ไฮมาไฮกลับ ไฮ ไฮมาให้กลับ อ่า แล้ว เอ๊ะ มีอะไร มีอะไรครับ มีอะไรหรือเปล่า อะไรหรอ Do you want to buy my event อ๋อ ไม่เอาอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เอา อ่า ไม่เอาอ่ะ no โอเคนะผมยังไม่เอานะขอกด cancel ไปก่อนนะเออขอกด cancel ไปก่อนผมยังไม่เอาผมขอตัวใหญ่ ผมขอตัวใหญ่ นะวูแฮปฮิวเอ๋ขอตัวใหญ่ มีหรือเปล่า เนี่ยคนเนี้ยเขาไม่เขาเขา เอ เอฟ เค หรอ ขอตัวใหญ่ได้ไหม ได้บอได้บอไอ้ขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่เถอะพี่ขอตัวใหญ่ <laughs> มีหรือเปล่าเฮ้ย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 มีเฮ้ยเขาเขาเขา เขาเขาอ่า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่ ไป Trade มาเอ่ยไป Trade มา วายวายอะไรเหรอ พี่มีอะไรเหรอมีอะไรเหรอครับ มีอะไรเหรอ Trade ไรอ่ะอ่า <laughs> ขอไม่เอาก่อนนะขอไม่เอาก่อนนะอันเนี้ยขอไม่เอาก่อนเพราะว่าเราขอวัน part นี้เราขอฮิว เราขอฮิวก่อนยังยังไม่ได้ฮิวเลย นะยังไม่ได้ฮิวเลยตอนเนี้ย ไอ้ ผมเจอคนนี้ละมี Huge cupcake ครับเขามี Huge cupcake อ่ะผมจ่ายสามสิบห้า บี เลยอ่ะ Huge cupcake เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า เอาไหม เอาไหมเอาเหรอ อ่า <laughs> อ่าอ่าได้ได้ได้อ่า โอเคโอเคโอเค ได้เลยได้เลย เอาไหมเพื่อนเอาไหม เอาไหมเอานะสามสิบห้า บี นะ ขอลด <laughs> อยากลดจริงๆสามสิบห้า บี มันแพงไปหรือเปล่า สามสิบสี่ บี ได้ไหมสามสิบสี่ บี สามสิบสี่ บี ได้ไหม เพื่อนขอสามสิบสี่ บี ได้บ่ ได้บ่ แล้วผมไปเขียนสามสิบห้าทำไม <laughs> เออผมไปเขียนสามสิบห้าทำไมขอ trade ใหม่ขอ trade ใหม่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 ขอขอใหม่ขอใหม่ สามสามสิบสี่ บี สามสิบสี่ บี เออสามสี่ บี ป่ะสามสี่ บี พร้อมพร้อมอันเนี้ยอันเนี้ยได้ สามสี่จุดห้า เฮ้ยสามสี่จุดสองสามสี่จุดสองจุดสองอ่ะเอาให้สุด เอาให้สุดอันเนี้ยเอาให้สุด เอาให้สุดเลย สามสี่จุดสามสี่จุดสอง จุดสองจุดสอง จุดสอง โอเคผมไหว เนี่ยผมผมไหวสี่จุดสอง เอาเปล่าเอ้ยเพื่อนเอาเพื่อนเอาเนี่ยเอาเพื่อนเอา จัดไปครับจัดไป อันเนี้ยได้เลยได้ลดมาแปดร้อยได้ลดมาแปดร้อย มาเลยครับกับฮิว ฮิวคัพเค้กมาแล้วฮิวคัพเค้กอ่ะขอล็อกก่อนเลย แล้วก่อนฮิวคัพเค้ก ผมซื้อมานี่ ก็ คุ้ม คุ้ม น่า น่าจะคุ้มนะ มันอาจจะเป็นราคาปกติก็ได้ครับ อืม เพราะเราเห็นร้านอื่นขาย สามสิบห้า นะ เออ ผมเห็นขาย สามสิบห้า กันนะครับ นี่เพชรเราเหลือ ห้าจุดแปด บี ห้าจุดแปด บี เออ นะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้คิวมา คุ้มมากนะ เออ สำหรับพี่ พี่ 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 เนี่ย พี่ทูทูไทยเนี่ย คนนี้เลยเนี่ย เออ กระโดดโยงเยงอยู่เนี่ย เฮ้ย พี่ <chuckles> อยู่ พี่ พี่นิ่ง พี่ยืนนิ่งๆหน่อยได้ไหมครับ ขอถ่ายรูปหน่อย นี่นะพี่ เนี่ย คนนี้เลย นะ พี่เนี่ย ขอบคุณนะครับที่ส่งเพชรมา แล้วก็พี่ ยู ดับเบิลยู อ่า ยู ดับเบิลยู ยู เออ ใช่ พี่ ยู ดับเบิลยู ยู นะครับ เออ ขอบคุณด้วยนะ ดูอย่างน่ารักเลย พี่ ยู ดับเบิลยู ยู นี่คือ ผมยังไม่เคยเห็นเขาเลยนะในเกมอ่ะ อยากเห็นมากอ่ะ อยากเห็นมากนะครับ พี่ ดับเบิลยู ยู ยู ดับเบิลยู ยู โอ้โห ชื่อนี่คือเรียกลิ้นพันกันแบบเกือบทุกคน พี่ ยู ดับเบิลยู ยู เออ พี่ดู พี่ ยู ดับเบิลยู ยู เออ เนี่ย เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ได้ได้ เราต้องฝึกพูดครับ เราต้องฝึกพูด โอเคครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ ฮิวตัวที่สามของเรา ล็อกไว้แล้วนะ <chuckles> ล็อกไว้แล้วนะ เออ มาครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ แล้วส่งสัตว์มาให้ผมด้วยนะครับ คือทุกคนผมเอาหมดนะครับ ขอบคุณหมดเลยนะ ขอบคุณหมด นะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ เออ พี่คานี่ <laughs> พี่คาส่งมาเยอะมากอะ ส่งของดีเลยอะ ดูดิ นะ พี่คาส่งเป็นมัสเมลอนแองโกนี่นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะ เออ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ส่งเป็นเพชร เจ็ดสิบห้า เอ็ม กดเคลมไปเลยละกันครับ อ้าว ดูอิงทูฟาสอีก นะ ไปครับ อ่ะ ของพี่คาผมรับหมดเลยนะ รับหมดเลย ไม่ต้องห่วง ผมรับหมดของพี่คา พี่วารานก็มาครับ พี่วาราน อ่ะ พี่วารานกดรับไปเลยครับ รับไปเลย คนนี้รับไปเลยครับ แล้วก็พี่ พี่โอพี เออ คนนี้พี่ ชื่อพี่โอพี พี่คนใหม่ พี่คนใหม่มาแล้ว พี่โอพี ผมอาจจะจำไม่ได้หมดนะครับ เออ จำไม่ได้หมด อ่า แล้วก็พี่ทุตุไทยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้รับเลยนะ หนึ่งจุดห้า บี น่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ พี่ทุตุไทยนี่คือหมดเพชรไปกับผมหลาย บี เลยนะ พี่ ยู ดับเบิลยู ยู ด้วย เออ ส่งเพชรมาเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเยอะมาก ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เออ รับหมด แล้วก็เป็นพี่บูครับ ส่งเพชรมา สอง เอ็ม นะ แล้วก็เพียนตา dog นะครับ พี่ยูนี่คือ ส่ง ส่งเพชรมาแบบ สอง สอง เอ็ม นะ แต่ส่งมาเยอะนะครับ ก็น่าจะรวมกันเป็น ร้อย เอ็ม แล้วนะ ผมว่านะ เออ เพียนตา dog ก็รับไปเลยนะครับ แล้วก็พี่ สิบสี่ วาย Go แปดร้อย sub เอ้ย ส่งเป็นเพียนตา dog ชายนี่ hardcore มานะครับ เฮ้ย Go to แปดร้อย sub เออ ตอนนี้ผมก็มี แปดร้อย subscribe แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ให้ถึง หนึ่งพัน ไวๆนะครับ เออ แล้วก็กดรับมาเลยครับ แล้วก็เป็นพี่ไซโชนเหรอ ไซโชนใช่ไหมไซโชน วี สอง ไฮส่งเป็นคัพเค้กยูนิคอร์นมานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เออ ขอบคุณหลายๆ ยิ่งๆเลย แล้วก็พี่ก๊อต พี่ก๊อตสองห้าเออ พี่ก๊อตสองห้าส่งเป็น Silver Stack Stark Silver Stark อะไรอ่านคำๆอ่านคำๆ Silver Stark เออ Silver Stark แล้วก็เพชร สิบเค ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่ทุทุไทยมาคนเดิมครับ คนเดิมส่งเป็น Cover Unicorn นะครับทายซึ่งขอบคุณโอเคนะครับ ก็รับมาเลยนะ พี่ทุทุไทยอีกแล้วส่งเป็น Sombrero Corgi แบบ Dark Matter ก็ขอบคุณด้วยนะครับ อ่า แล้วก็พี่บูครับ <laughs> พี่บูส่งเพชรมา สอง เอ็ม ทุกรายการเลยอะ พี่บูน่าจะหมดเพชร อืม หมด หมดค่าส่งไปน่าจะ อืม หลายล้านนะครับ หลายล้านนะ เพราะพี่บูส่งมาเยอะมากอะ แล้วก็พี่ทูทูไททูอีกแล้วนะครับ ส่งเป็น อ่า Safari Cat นะ เฮ้ย มีลายเซ็นด้วย เฮ้ย อันเนี้ยของคนดังแน่เลย ของคนดังแน่เลยนะคนน่ะ Safari Cat เฮ้ย อันเนี้ยผมจะเก็บไว้อย่างดีเลย เพราะว่ามีลายเซ็นครับ ลายเซ็น ไทซึม มี in video ขอบคุณที่ เอ่อ ขอบคุณฉันในวิดีโอ <laughs> เอ่อ อันนี้อาจจะแปล อืม ผิดหน่อยๆนะครับ อืม แล้วก็พี่ เอส เค เฮ้ย พี่ เอส เค คนใหม่ คนใหม่อีกแล้ว พี่ เอส เค นะ ส่งเป็นเพียนต้า cat นะครับ ก็เป็นโรค hardcore ด้วยขอบคุณครับ แล้วก็พี่ พี่ พี่ ไอ ไอ เอส <laughs> พี่ เอ ไอ เอส ส่งเป็นมัชเมโลแองโกนี่นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะ รับนะครับ พี่วาลันส่งเป็นเออร์เลอร์เอสลอตนะครับ รับมาเลยนะครับ แล้วก็เลิฟ dog นะครับ พี่เลิฟ dog เนี่ย พี่เลิฟ dog ก็มาบ่อยแล้วนะ คนเนี้ยมาบ่อยแล้วนะครับ มาบ่อยเยอะ มาบ่อยมากนะครับ รับให้หมดเลยนะครับ รับให้หมดเลย ส่งสัตว์น่ารักมากนะครับ เออ นะ รับหมดนะครับ รับหมด ไม่ต้องห่วง ผมรับหมดนะครับ แล้วก็ อ่า สปริงกิฟฟิน เออ สปริงกิฟฟิน ก็รับอีกนะครับ นะ พี่เลิฟ dog นะครับ พี่เลิฟ dog พี่เลิฟ <laughs> พี่เลิฟ dog ส่งมาเยอะมาก ส่งเยอะมาก I will be with you until you have follow อะไรครับเนี่ย อันนี้ <laughs> อันนี้แปลไม่ถูกจริงๆครับ แปล อันนี้แปลไม่ถูกจริงๆ เฮ้ย ใคร เอ่อ ใคร ใครแปลได้คอมเมนต์ครับ ใครแปลได้คอมเมนต์ นะ คือเขาส่ง เฮ้ย อันนี้ อันนี้ผมไม่เคยเห็น แตก สแต็ก dog อันนี้อาจจะ อาจจะมีอยู่แต่ผมไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> แล้วก็ส่งเป็นแมวมาด้วย เฮ้ย น่ารักนะตัวนี้น่ารัก แล้วก็ เฮ้ย ตัวนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน A little bit hello hello a little bit what <laughs> อะไรครับเนี่ย มาครับ เอามาเลยครับ เอา ผมเอาหมด พี่ดูเดิลเดฟินนะครับ ไม่ใช่ พี่ดูเดิลเดฟิน พี่ทูทูไททูส่งมาแล้วกับดูเดิลเดฟินนะครับ เอ้ย ส่งมาเยอะเหมือนกันนะ คือพี่ทูทูไททูน่าจะหมดไปกับผมนี่ คือเกิน สามสิบ บี อะ <laughs> เกิน สามสิบ บี อะ Purple Marshmallow Chick อื้อหื ตัวเนี้ยตัวเนี้ยก็ตัวนี้คือได้จากการซื้อเป็นเจ้าตัวเจ้าอ่าเขาเรียกว่าซื้อเป็นของของชิ้นหนึ่งนะครับของเกมนี้นะแล้วก็กด confirm รับมาหมดเลยนะครับ ดูโหรับมาเพชรผมจะ สิบ เอ็ม คิดดูสินะเฮ้ยน่ะพี่ทูไททูกระโดดอยู่เลยครับก็ขอบคุณด้วยนะครับเออขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ส่งมาทั้งหมดด้วยนะครับอยู่ไหนเอ่ยพี่วารานพี่วารานอยู่แถวนี้หรือเปล่ามีใครส่ง trade มาเอ่ยก่อนไปก่อนละท่านผู้ชมเฮ้ยคิวสตรอมเหรอคิวสตรอมเอา offer อ่าขอขอยังขอยังขอเอาไว้ part หน้าเอาไว้ part หน้าก่อนนะก็สำหรับเกมนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับได้คิวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวจากเพชรพี่ทูทูไททูแล้วก็ทุกๆคนครับอ่าจากเพชรพี่ W R U W U ด้วยครับเออเออนะครับก็แล้วก็เพชรจากพี่คาเออพี่คาเยอะแยะเลยอ่าเพชรจากพี่คาด้วยแล้วก็พี่คนอื่นนะครับคือทุกคนเลยนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับก็บ๊ายบายนะสำหรับ part นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะอืมพี่ยืนทอนซับผมเลยเหรอทอนซับวัดซ้อนทับเอ้ย <laughs> ทอนซับทับซ้อนเออเออทับซ้อนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะโอเคนะครับก็บ๊ายบายนะ